อายุ หกสิบห้า ปีนะบอกปวดไหล่ซ้ายเนี่ยมา สาม อาทิตย์แล้ว แล้วก็ปวดแล้วก็ขยับเนี่ยแม่ลองยกไหล่นิดนึงนะ ยกไหวไหม
ยกยกลอยได้ค่ะ
ยกได้ แต่ว่าบิดไปด้านหลังจะเจ็บ เจ็บ ตรงนี้จะเจ็บเนาะ
ค่ะ
นะเนี่ยตรงนี้ไหล่เนี่ยเจ็บ
เวลาถอดเสื้อมันจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย
เวลาถอดเสื้อจะเจ็บเยอะเลยนะ
จ้ะ
นี่ ตอนนี้เราตรวจไหล่เนาะก็คือมีน้ำเนี่ยเนี่ยดำๆเนี่ยเป็นน้ำถ้าเกิดมีน้ำอะไรก็ตามแสดงว่ามันมีการฉีกขาด มีน้ำเนี่ยส่วนใหญ่มักจะพบกับร่วมกับเอ็นที่มีการฉีกขาดเนี่ยดำๆเนี่ยเป็นน้ำทั้งหมดเลยนะ แล้วก็มาถึงตรงนี้ ตรงนี้เอ็น biceps นี้มีการอักเสบนิดหน่อยตรงนี้ ตรงนี้นะไม่เยอะ เดี๋ยวพอมาบิดแขนดูนะดูนะท่านี้เออมานี่นี่ตรงนี้เลย เนี่ยเอ็นมันบุ๋มเลย เนี่ยอันนี้ปกติเอ็นต้อง curve มาแบบนี้ ตรงนี้มันบุ๋มลงไปเห็นไหมบุ๋มเนี่ยแสดงว่ามีการฉีกขาดของเส้นเอ็นเกิดขึ้นนะเนี่ยตรงที่มันบุ๋มลงไปเนี่ยมีการฉีกขาดของเส้นเอ็นเกิดขึ้นนะฮะนะ เนี่ยตรงนี้เอ็นมันขาดตรงนี้ เนี่ยเอ็นขาดนะ เนี่ยชัดเจนนะเอ็นมันขาดตรงนี้เลยนะ สรุปเลยนะอาการที่ปวดเนี่ยมันมีเอ็นขาดทำให้มีน้ำเดี๋ยวเราจะดูดน้ำออกให้ก่อนแล้วก็จะฉีดยาลดอักเสบให้ก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
เอ็นมันขาดแล้วขาดเลยมันไม่ติดนะ เดี๋ยวเราจะดูดน้ำออกให้ก่อนนะ พอดูดน้ำเสร็จปุ๊บจะฉีดยาลดอักเสบให้ก่อนนะฮะเพื่อบรรเทาอาการปวดนะที่จริงเอ็นบางทีมันขาดมา แล้วก็บางทีมันไปยกเยอะหรือว่าไปทำงานเยอะมันทำให้เกิดการอักเสบพอมีอักเสบมันเลยทำให้มีการปวดนะถามว่าเอ็นจะติดไหมเอ็นไม่ค่อยติดละมันขาดแล้วขาดเลยนะแต่จริงๆในเอ็นในที่ไหล่เนี่ยมีประมาณ ห้าหก เส้นนะแล้วมีกล้ามเนื้อมีอะไรต่างๆอยู่ อันนี้มันขาดสักประมาณสักเส้นสองเส้นเองนะไม่เยอะ